นี้เนี่ยจากรายงานการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมทางด้านธรณีวิทยาเนี่ย ก็ชี้ชัดว่ามันอยู่บนรอยเลื่อนของแม่ยมซึ่ง เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่างขนาดใหญ่แบบยมบนยมล่างเนี่ยจุน้ำถึง660ล้านนะครับ660 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นอันตรายต่อการเกิดแผ่นดินไหวหากเราพัฒนาสัก50ล้าน30ล้านเล็กๆนะครับกลางๆขนาดนี้เนี่ย จะ ปลอดภัยกว่าและจะได้น้ำกระจายไปทั่วทั้งลุ่มน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อย่างในกรณีที่น้ำท่วมสุโขทัยเที่ยวนี้เนี่ยผมคิดว่าชัดเจนมากนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ที่ แก่งเสือเต้นเนี่ยรายงานว่า น้ำที่ Y20 นะครับซึ่งอยู่ที่สะเอียบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเรียกว่าน้อยมากนะครับปริมาณน้ำน้อยมาก แต่น้ำ
ค่ะ
ฝนเนี่ยไปตกที่วังชิ้นซึ่งห่างจากบริเวณที่จะสร้างแก่งเสือเต้นลงมาข้างล่างอีก100กว่ากิโลเกือบ200กิโลนะครับตกวังชิ้นตกศรีสัชนาลัยแล้วก็เข้ามา
ค่ะ
โจมตีสุโขทัยอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปริมาณน้ำนะครับแล้วก็การตกกระจายของฝนการตกกระจุกของฝนเนี่ยทำให้เราต้องคิดหาวิธีที่มากกว่าแก่งเสือเต้นหรือเขื่อนขนาดใหญ่แบบยมบนยมล่างแล้วอะครับ
ค่ะค่ะคุณประสิทธิพรคะถ้าเราไม่พูดถึงเขื่อนแก่งเสือเต้นนะคะณตอนนี้ถ้าหากว่าจะเริ่มต้นในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ลุ่มน้ำยม อย่างที่เราคุยกันบอกว่ามีหลายแนวทางจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนดีคะ
ผมคิดว่าข้อมูลแล้วก็ตัวเลขมันก็ชัดเจนนะครับ ในส่วนของกบอ.เองเนี่ยผมเข้าใจว่าท่านรู้ทุกคนนะครับว่าน้ำฝนต่างๆเนี่ยตกอยู่ตรงไหนแล้วมาตรงไหนนะครับ ถ้าเราไปกั้น อ่างขนาดใหญ่หรือเขื่อนขนาดใหญ่ไว้ด้านบนเนี่ยมันก็น้ำก็ไม่ไหลเข้าเขื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะกระจายอ่างขนาดกลางขนาดเล็กให้ทั่วทั้งลุ่มน้ำจะเป็นประโยชน์มากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากคุณประสิทธิพรเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะจากเรื่องของลุ่มน้ำยมนะคะมาดูอีกหนึ่งพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเจอกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากไม่ต่างกันนั่นก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะโดยชาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบตอนนี้เริ่มโอดครวญแล้วนะคะบอกว่าปกติแล้วเกิดน้ำท่วมเป็นประจำแต่ปีก่อนๆน้ำไม่มาเร็วแบบนี้ปรากฏว่าปีนี้เพียงช่วงข้ามคืนนะคะน้ำท่วมสูงถึง50เซนติเมตรชาวบ้านบอกว่าขนข้าวขนของหนีน้ำกันไม่ทันจริงๆค่ะคุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นนะคะเราตรวจสอบจากคุณภาสพลค่ะ
คุณเขมสอนครับ วันนี้ผมลงพื้นที่มาบริเวณหมู่ 3 ตำบลบางหักอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับต้องบอกว่าตำบลนี้ถูกน้ำท่วมทั้งหมดนะครับบ้านเรือนส่วนใหญ่นั้นอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำน้อยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหมู่ 3 นะครับต้องบอกว่า หลายครัวเรือนทีเดียวที่ได้รับผลกระทบมากว่า 2 สัปดาห์แล้วนะครับนี่คือสภาพน้ำที่เอ่อล้นเข้ามานะครับประกอบกับมีฝนตกลงมาด้วยเดี๋ยวไปตรวจสอบกับผมครับว่ามีชาวบ้านนั้นได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับ
ผู้ใหญ่บ้านพาผมล่องเรือสำรวจระดับน้ำที่ท่วมบ้านเรือนในอำเภอบางบานอยุธยาบางแห่งสูงร่วม1 เมตรชาวบ้านต้องใช้เรือเพื่อสัญจรไปมาได้อย่างเดียวขณะที่ชาวบ้านเริ่มกักตุนอาหารบ้างแล้วส่วนชาวบ้านคนนี้เล่าว่าน้ำเหนือที่ไหลบ่าลงมาตามคลองบางหลวงซึ่งรับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาผสมกับน้ำฝนที่ตกลงมาส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ลุ่มสูงขึ้นจนเก็บข้าวของไม่ทันพืชผลการเกษตรได้รับความเสียหาย
น้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้นก็จะไหลเข้ามาแบบนี้
ก็ไหลเข้ามาแบบนี้
แล้วเรามีการเตรียมตัวยังไง
ก็ต้องขนของย้ายขึ้นบ้าน
ขนของย้ายไปก่อน
ย้ายไปก่อน
ฝนตกทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลย
ทุกวัน
กลัวไหมครับว่ามันจะท่วมซ้ำเหมือนปีที่แล้ว
กลัว น้ำท่วมทุกปี
แล้วอยากให้เขาแบบ บริหารจัดการน้ำยังไงไม่ให้น้ำท่วม
อันนี้มันถ้าบริหารชายตลิ่งแล้วมันก็คงไม่โอเคค่ะ
ไม่โอเค
ไม่โอเค
มันต้องจัดการมาตั้งแต่ด้านบนลงมา
ถ้าจะจัดการมาตั้งแต่ด้านบนให้เข้าทุ่งบ้าง ก็ให้เข้าทุ่งบ้างค่ะถ้าเข้าทุ่งบ้างจะเบา
นี่เขาเหมื อนปล่อยเข้าทุ่งไหม
ไม่เขาไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อยเข้าทุ่ง
ไม่ปล่อยเข้าทุ่ง
ทำยังไงจะไม่ให้ท่วมสักปีได้ไหม
มันเป็น มันไม่ได้หรอกค่ะถ้าอยุธยาเนี่ยมันก็ขึ้นลงตามนั่นน่ะมันอยู่ชายน้ำเราตั้งเขื่อนไม่ได้ใช่ไหมรับน้ำอ่ะถ้ามันเป็นสถานที่อย่างเช่นป่าโมกเขาจะสามารถทำเขื่อนยาวได้ใช่ไหมของเราเนี่ยชายน้ำไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็ไม่มีความสามารถพอที่จะมาทำเขื่อนให้เราได้หรอกใช่ไหมนอกจากเราจะมีเงินแล้วก็ย้ายออกไปข้างนอก แต่คงไม่ถึงขนาดนั้น
หลังจากวันนี้ไปนี่ จะยังไงต่อครับเนี่ยพื้นที่น้ำท่วมอย่างเงี้ยผู้ใหญ่จะดูแลลูกบ้านยังไง
ก็คือเราต้องดูน้ำตลอดน่ะต้องฟังข่าวต้องอะไรตลอดเพราะว่าถ้าเกิดน้ำเริ่มขึ้นเริ่มปิ่มเราตอนนี้เราจัดขอเต็นท์ไปทางเทศบาลแล้วสำหรับบ้านไหนที่น้ำท่วมพื้นหรือว่าเขาอยู่ไม่ได้ก็ต้องให้ไปอยู่ข้างนอก
บนถนน
บนถนน
ยังไงก็ต้องอพยพออกไปก่อน
ก็คือเราจัดหาเต็นท์ให้ค่ะ
ขณะที่ชาวตำบลวัดตูมอำเภอพระนครศรีอยุธยาได้ตัดสินใจนำเงินเก็บจำนวนหลักแสนบาทมาสร้างบ้านแพลอยน้ำขนาดใหญ่กว้าง 5 เมตรยาว 15 เมตรด้านล่างยัดด้วยไม้ไผ่ความยาว 6 เมตรจำนวนหลายพันลำเพื่อสร้างบ้านที่มีลักษณะคล้ายแพลอยน้ำแบบโบราณซึ่งได้เตรียมรับมือมาแล้วเกือบ 2 เดือนมั่นใจหากน้ำไหลเข้าท่วมบ้านในปีนี้แพลอยน้ำที่ตั้งอยู่บนดินก็จะลอยสูงขึ้นตามระดับน้ำที่ท่วม
แล้วน้ำหนักนี่เราก็จะไม่ให้ เยอะไปที่ของที่อยู่บนแพนี่ไง ถ้าน้ำหนักเยอะไปมันก็จะเรากลัวมันไม่ลอยแต่ว่าอันนี้รับรองมันลอย จะพิสูจน์ได้ต้องรอน้ำมาก่อน ว่ามันจะลอยไหม ถ้าลอยก็คนอื่นเข้ามาขอคำแนะนำแล้วก็แนะนำให้ได้ ว่าขั้นตอนทำยังไงจะทำยังไงยังไงไม้จะหาซื้อได้ที่ไหน อุปกรณ์ใช้อะไรมั่งอะไรเงี้ย ก็แนะนำไปแต่มันลงทุนเยอะ
สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้ชาวบ้านตำบลบางหักและตำบลบางหลวงอำเภอบางบานที่ประสบปัญหาน้ำท่วมก่อนพื้นที่อื่นทยอยเข้าไปจับจองพื้นที่บนถนนคันคลองชลประทานจำนวนมากเพื่อตั้งเพิงพักอาศัยชั่วคราวรวมทั้งเร่งขนย้ายทรัพย์สินและรถยนต์มาจอดในจุดปลอดภัยเพราะเกรงว่าน้ำจะท่วมถึงพื้นชั้นสองแม้ตัวบ้านจะยกพื้นสูงอยู่แล้วก็ตามเรียบแซมกระโทกถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาในช่วงของ Hard Issue ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วง Hard Issue นะคะในวันนี้เรายังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาต่อเนื่องเป็นวันที่2ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเรียกได้ว่าเป็นด่านธุรกิจการค้าที่สำคัญตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียนะคะมีธุรกิจการค้าทั้งเรื่องของความบันเทิงเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับประเทศปีละกว่าพันล้านบาทนะคะแต่ผู้ประกอบการในพื้นที่เหล่านั้นชีวิตเขาต้องแขวนอยู่ความไม่สงบในพื้นที่เรียกได้ว่าวันนี้นะคะคุณณัฐวุฒิเมืองสุขผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปคุยกับผู้ประกอบการร้านอาหารที่นั่นนะคะเราไปดูความอดทนสิ่งที่เขาต้องต่อสู้เพื่อให้สถานประกอบการของเขาสามารถอยู่รอดได้นะคะวันนี้เรานำเสนอในตอนที่มีชื่อว่าเจาะชีวิตผู้ประกอบการธุรกิจกลางความรุนแรงติดตามได้จากคุณณัฐวุฒิค่ะ
อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เมืองชายแดนหน้าด่านเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ข้ามพรมแดนเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมาก เมื่อรวมกับการค้าขายชายแดน ก็มีเม็ดเงินสะพัดในเบตงนับพันล้านบาทต่อปี ความเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่อนข้างสูง และเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษอย่างเบตง ถูกตั้งคำถามถึงอนาคตการก้าวไปข้างหน้าอย่างปฏิเสธไม่ได้ ขณะเดียวกันการเฝ้าระวังไม่ให้ความรุนแรงลุกลามเข้ามา ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตา นอกจากแหล่งท่องเที่ยวและสถานบันเทิงยามค่ำคืน เบตงยังมีธุรกิจร้านอาหารที่เป็นจุดขาย ทั้งยังเป็นดัชนีชี้วัดให้เห็นความเปราะบางของเบตงอย่างชัดเจน จากพื้นที่ซึ่งตั้งอยู่ในสถานการณ์ความไม่สงบ แม้ไม่เกิดเหตุร้ายในพื้นที่มานานแล้ว จากการคุมเข้มของหน่วยงานความมั่นคง และภาคประชาชนด้วยโครงการตาสับปะรด แต่หลายต่อหลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เบตงยากจะหลีกเลี่ยงผลกระทบไปด้วยได้ เปลี่ยนฟ้าอรุณ เจ้าของร้านแชงกรีล่า ร้านอาหารกึ่งภัตตาคารที่อยู่คู่เบตงมานานนับ10 ปีบอกว่า ร้านของตนผ่านการล้มลุกคลุกคลานมานับครั้งไม่ถ้วน บางช่วงที่เกิดเหตุรุนแรงในเบตง นักท่องเที่ยวก็หายไป เมื่อไม่มีคนอุดหนุนร้าน ก็ไม่มีเงินหมุนเวียน เขาและลูกจ้างในร้านต้องกัดฟันสู้ด้วยกันมา เพิ่งจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้ในห้วง2 ปีที่ผ่านมา
กระทบมากเมื่อปี 47 48 49 นี้ เรียกว่าแทบจะอยากจะปิดร้านหนีเลย เพราะว่า ขาดทุนทุกเดือน
คนมาเลก็ไม่เข้ามา
ไม่เข้าคนไทยก็ไม่มาเที่ยวมาดึงคนต่างจังหวัด จนกระทั่งอยากจะปิดร้านจริงๆอ่ะ
ปัจจุบันร้านแชงกรีล่ามีลูกจ้างรวม 30 ชีวิต เดินทางมาจากทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อแสวงหาโอกาสและชีวิตที่ดี ลูกจ้างในร้านทุกคนอดทนฝ่าฟันอยู่ด้วยกันเสมือนญาติ นั่นทำให้เจ้าของร้านไม่อาจคิดถึงเรื่องการหยุดกิจการได้
ก็ยังโชคดีที่ลูกน้องยังปลอบใจ อาจจะเป็นเพราะเราดูแลลูกน้องดี
ครับ
ลูกน้องเลยปลอบใจว่าให้สู้ ก็เลยสู้มาถึงวันนี้
ครับ
แต่ยอมขาดทุนทุกเดือนนะ
ขาดทุนทุกเดือน
ทุกเดือนขาดทุนมาตลอดบางเดือนขาดทุน 50,000 บ้าง 90,000 บ้างเป็นแสนก็มี อาศัยว่าใจเราสู้ ถ้าใจไม่สู้ป่านนี้ ร้านอาหารจังล่าคงไม่มีแล้วล่ะ ปิดไปละ
ทุกวันนี้ร้านแชงกรีล่ายังคงเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งยอดขายในร้านก็ยังดีวันดีคืน แต่ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะดีเช่นนี้ไปตลอด นี่คือชะตากรรมของธุรกิจร้านค้าในอำเภอเบตง ด่านธุรกิจสำคัญของชายแดนใต้ที่รอวันความรุนแรงยุติลง ณัฐดนัย ธรรมานุวัฒน์ถ่ายภาพ ณัฐราวุฒิเมืองสุข ฮาร์ดคอข่าว รายงาน
ค่ะขอบคุณคุณณัฐวุฒิและทีมข่าวด้วยนะคะหมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะเราจะลากันไปที่ภาพของการต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะที่เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะพร้อมกับคว้ารางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันเอเชียนคัพปี 2012 ด้วยค่ะลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ SMS ค่ะสวัสดีค่ะ